สวัสดีครับวันนี้ก็มาคุยกันในเรื่องของตัว ratio นะครับหรือว่า speed ที่ลดลงนะครับหลังจากที่ต่อผ่าน Gear นะครับแน่นอนว่า Gear ของเราใช้งานร่วมกับ servo motor ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกขนาดนะครับก็ servo ส่วนใหญ่นะครับที่อยู่ในท้องตลาดเราก็จะอยู่ที่ speed ประมาณ 3,000 รอบนะครับถ้าเป็นไซส์ใหญ่หน่อยอาจจะเหลือแค่ 2,000 รอบนะครับหรือว่าบางยี่ห้อทางยุโรปอาจจะเหลือ 1,600 อะไรก็แล้วแต่นะครับก็ Gear เรารองรับได้หมดเลย Gear เรา standard เนี่ยรองรับที่ 3,000 นะครับถ้ารุ่นเล็กๆหน่อยอาจจะได้ถึง 6,000 เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่มีปัญหานะครับเรื่องความเร็วขาเข้านะครับทีนี้มาดู ว่าไออัตราทดที่เราเลือกใช้งานเนี่ยมันมีผลยังไงบ้างนะครับกับตัว Gear ก็สำหรับตัวนี้นะครับตัวนี้ที่ผมเอามาโชว์เนี่ยจะเป็นตัว AT นะครับก็เข้าด้านบนออกด้านข้างนะครับ อัตราทด1ต่อ1ก็แปลว่า ขาเข้าหมุนเท่าไหร่ขาออกหมุนเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมลองหมุนให้ดูนี่นะครับ ออกเข้าเท่าไหร่หมุนเท่านั้นเลยนะครับก็คือแค่มีหน้าที่เปลี่ยนทิศทางนะครับความเร็วไม่ลด เข้า 3,000 ออก 3,000 นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เราเลือกใช้ Gear ของ Apex กันเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องเลือกอัตราทดแน่นอนนะครับ ขั้นต่ำๆที่สุดที่เราเลือกก็คือ ratio 3เข้า 3 ออก 1 นะครับอันนี้คืออัตราทดที่เราใช้งานกันนั้นก็มาลองดูถ้าเป็นอันตัวนี้นะครับที่เอามาโชว์ที่จะเป็น double stage นะครับก็เข้า 20 ออก 1 ตัวนี้เป็น Gear ที่มีอัตราทด2ชั้นนะครับก็คือเขาทด2ชั้นก็คือชุดแรกเนี่ยอยู่ที่ 5 ชุดที่ 2 อยู่ที่ 4 นะครับก็คือเราต้องหมุนตัวมอเตอร์ตรงนี้นะครับ ไปนะครับ หมุนตรงนี้ครบ 20 รอบตรงนี้ออก 1 รอบแต่ว่าในอัตราทดตรงนี้มันจะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับอย่างเช่นหมุนตรงนี้ 20 ตรงนี้อาจจะเหลือ 5 แล้วก็ 5 เนี่ยไปทดที่ 4 นี้อีกทีหนึ่งกลายเป็น 20 นะครับนี่เป็นอัตราทดที่เราใช้งานกัน สำหรับใน Design Tool นะครับที่เราเลือกใช้งานกันก็ ด้านฝั่งขวาเนี่ยก็จะระบุอยู่แล้วนะครับว่าตัวมอเตอร์สามารถหมุนได้ที่ speed เท่าไหร่ก็จะมี rate speed กับ max speed ของมอเตอร์นะครับส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นตัว rate speed กับ max speed ของ Gear นะครับซึ่ง หลายๆรุ่นรองรับที่ 4,000 8,000 บ้างนะครับแล้วแต่รุ่นที่เราจะเลือกใช้งานกันดังนั้นก็อย่าเข้าใจผิดนะครับว่าไอ้ความเร็วตรงนี้จะเป็นความเร็ว output ที่จะออกไปใช้งานนะครับความเร็วจริงๆที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นจากตัว servo ทั้งนั้นนะครับทั้งเรื่อง torque แล้วก็เรื่อง speed เนี่ยมีความคล้ายคลึงกันตรงที่ว่าค่าที่โชว์อยู่ใน Design Tool อ่ะไม่ใช่ค่าที่เอาไปใช้งานแต่เป็นค่าที่ Gear สามารถรองรับได้ ครับก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับข้อมูลดีๆนะครับในการเอาไปเลือกใช้งาน Gear นะครับแล้วก็ดูข้อมูลใน Design Tool ของเราได้ง่ายๆนะครับแล้วก็อย่าลืม Apex ของเราออกแบบง่ายจัดส่งฉับไวเลือกใช้ได้กับทุกยี่ห้อครับสวัสดีครับ